ห่างกันสิบสี่ปีครับแม่จะไหวหรือเปล่าครับ เดี๋ยวดูครับประสบการณ์ของพนม ท็อปคิงบ็อก โดนเป็นร่วงครับหมัดแบบนี้เอาครับจับแล้วเกี่ยวจะดึงถอยหลังจิ้มครับ โอ้โหโดนขวาทิ่มอ่าครับนักมวยนี่พอประทะกันไปนี่รู้ครับ
จังหวะเฉวียนบริเวณลูกตาครับอ้าวแล้วครับมาแล้วครับหมัดซ้ายของพนมครับต่อยได้ลุ้นเลยครับแบบนี้ จริงๆครับ อ้าวโอ้โหโดนหมัดขวามีสุดครับต้องตามเร็วๆเลยครับพนม
กระเด็นนะครับ
นี่แหละครับที่ภาษามวยเขาบอกว่าใช้ความสดบทความเก่าแล้วครับ เรื่องของร่างกาย ยูริแน่นอนครับแข็งแกร่งจริงๆ
แม่ใส่สุดเหมือนกันครับพนม
โอ้โหดูครับรับแบบไม่สะทกสะท้านเลยครับยูริโต้แข้งขวามา แค่พยายามจะเล่นได้โอ้โหดูนี่ครับ โอ้โหจิ้มลำตัวครับโดนไปนี่ โอ้โหแต่ยูรินี่แกลุยแหลกจริงๆครับอาศัยสภาพร่างกายอาศัยเรี่ยวแรง กะจะบดให้
อ่ะสามสิบสี่แล้วนะครับได้ขนาดนี้ต้องบอกว่ายังเจ๋งยังแจ๋วแล้วครับสภาพของพนม
เดินเร็วแล้วครับพยายามจะบี้วงในครับยูริโซอาเลส ตียวบไม่ยวบยุบไม่ยุบเบียดเดินหานักมวยนักมวยรุ่นพี่นะครับดูภาพช้าครับ เกี่ยวไว้โอ้โห
โอ้โห ซ้ายไปไม่สะเทือนครับขวามานี่แม่ ร้าวไปทั้งร่างเลยครับ โอ้
โอ้โหตัดลำตัว นี่ครับลูกโตมาเป็นชุดเหมือนกันครับพนม ต้องออกมาบ่อยๆนะครับ โอ้โหลูกนี้โดนขวาสุดครับรีบตามเข้าไปทันทีครับพนม ภาพช้ากันเลยครับ
หวดขวาเนื้อเนื้อครับดูครับ ต่อยลำตัวครับฮุกซ้ายสวยครับช็อตนี้ โอ้โหดู
เบียดเดินหานักมวยนักมวยรุ่นพี่นะครับดูภาพช้าครับ เกี่ยวไว้โอ้โห
โอ้โห ซ้ายไปไม่สะเทือนครับขวามานี่แม่ ร้าวไปทั้งร่างเลยครับ โอ้
โอ้โหตัดลำตัว นี่ครับลูกโตมาเป็นชุดเหมือนกันครับพนม ต้องออกมาบ่อยๆนะครับ โอ้โหลูกนี้โดนขวาสุดครับรีบตามเข้าไปทันทีครับพนม ภาพช้ากันเลยครับ
หวดขวาเนื้อเนื้อครับดูครับ ต่อยลำตัวครับฮุกซ้ายสวยครับช็อตนี้ โอ้โหดู
ผลคะแนนอย่างเป็นทางการครับ กรรมการท่านแรกครับ ให้คะแนน ยี่สิบแปด ต่อ ยี่สิบเก้า น้ำเงินครับ
เสียงแรกเป็นของนักชกจากบราซิลครับ
กรรมการท่านที่สองให้คะแนน ยี่สิบแปด ต่อ ยี่สิบเก้า แดงครับ
เสียงที่สองเป็นของพนมครับ
และกรรมการท่านสุดท้ายให้คะแนน
ชี้ขาดกันที่เสียงสุดท้าย
ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า And your winner by split decision, blue corner.
เป็นยูริโซอาเรสนะครับอาศัยสภาพร่างกายที่แข็งแกร่งกว่าครับเอาชนะคะแนนพนมท็อปคิง boxing ไปได้